Let's go สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงเพียวนะฮะใน Family Man ไอ้วันนี้อยากเจอนายกอีกเปล่า ผมครับคล้ายครับคราวผมว่าไม่อยากเจอวันนี้ผมกลัว นายกไหนอ่ะ ก็นายกนี้สิจะโอ้ยก็รู้ๆอยู่นี่ผมไม่อยากกินโอเลี้ยงอ่ะเอาล่ะมาเป้าหมายวันนี้เราก็ต้องไปหาตังค์เหมือนเดิมครับอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะถึงเวลาเข้านอนของลูกแล้วและผมก็ต้องไปเล่านิทานก่อนนอนเกี่ยวกับแจ็คผู้ฆ่ายักษ์กันละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีชาวนาคนหนึ่งกำลังจะใกล้ตายด้วยหมัดของผมพูดถึงใครจ๊ะแกนั่นแหละ เพื่อไม่พูดพร่ำทำเพลงเราจะไปหาท่านนายกเทศมนตรีที่ยืนอยู่ตรงนู้นถอยนะครับถอยนะครับถอยนะครับชั่วโมงเร่งด่วนครับชั่วโมงเร่งด่วนครับชั่วโมงเร่งด่วนตายแล้วตอนนี้ท้องผมร้องแล้วก็ไม่ได้อาบน้ำด้วยตายแล้วโอ้โหตายตายตายทั้งนั้นเดี๋ยวเราส่ง quest ให้ท่านนายกก่อนแล้วกันนะครับอ้าวว่าไงโจเสร็จแล้วใช่ไหมเรียบร้อยครับผมขอราคางามๆห้าล้านห้าล้านบ้าไปแล้วฉันมีแค่ห้าบาทเลิกครับไม่คุยพอเฮ้ยดูสิทำชั่วเลยดูดิโอ้ยชั่วเลยชั่วเลยอะชีวิตของเรามันก็มีสีเทาบ้างเป็นธรรมดาเครียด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 ชีวิตของเรามันก็มีสีเทาบ้างเป็นธรรมดาเฮ้ยเครียดเครียดเครียดเข้ามาดิเข้ามาต่อยเลยไม่เครียดไม่เครียดแล้วไม่เครียดแล้วที่บ้านของเราจะอดตายแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่กินข้าวที่บ้านเราก็จะอดตายแวะไปตลาดก่อน ที่ไหนขายดีบ้างครับก็ขายดีหมดทุกอย่างอ้าวตายละอะ game over ครอบครัวอดอยากบ้าไปแล้วไอ้บ้า เดี๋ยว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 ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะถูกย้อนเวลาแล้วครับ ย้อนเวลามากลับบ้าน <laughs> ตาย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 ที่รักค่ะเราหิวมากๆเลยอ่ะรู้แล้วบ้าเอ้ยไม่มีกับข้าวกินใส่หมดอะใส่ไปใส่ไป อืมเรียบร้อยกินไปที่บ้านเราจะไม่ happy แล้วโอ้ไม่มีความสุขโถ่ยมามามันจะอะไรกันนักกันหนาวะฮะจริงๆเลยเนี่ยที่บ้านเนี่ยฮะมีเมียไว้ทำไมเมียมีเมียก็ไม่ทำอะไรเลยเดินไปเดินมานั่นแหละทำอะไรที่เป็นประโยชน์อย่างเช่นตีหนูตีกระป๋อมอย่างเงี้ยฮะจริงๆเลยเสร็จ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 ล้างจานล้างจานล้างจานพ่อทุกทีเลยไออาร์เออาร์เออาร์แล้วก็พ่อก็พ่อก็พ่อ อู้ ถ้าขาดพ่อไปเนี่ยฮะจะอยู่ได้ไหมที่บ้านเนี่ย เออ โอ้เครียดพอยัง อ่าไม่มียาอีกไปซื้อยาไอ้แมวนี่ก็พอหักรายดงรายได้ที่ได้มาจากการทำงานก็ต้องเอาตังค์เลยไปซื้อค่ายาและค่าอาหารเข้าบ้านผมน่ะเครียดจริงๆคุณตำรวจผมขอยืมปืนหน่อยไปทำอะไรยิงคุณตำรวจบ้างมาโถเอ้ยจะไปจัดการไอ้โจรบ้านั่นที่มันสูบบุหรี่อยู่หน้าบ้านผมตอนนี้ผมต้องไปซื้อยาเข้าบ้านก่อนแล้วเอายาใส่ตู้เย็นอร่อยเลยเพิ่มความเพิ่มนี่ นี่ห้าสิบเพิ่มค่ายาขอบคุณมาก นี่โซดาเพิ่มค่า happy ซื้อไปเลยพอโอ้ยตังค์จะหมดแล้วโอเคระหว่างทางเดี๋ยวเราไปรับ quest มาก่อนครับเผื่อจะได้ตังค์สักสองสามร้อยจนเหลือเกินช่วงนี้จนแต่รวยน้ำใจ ตลกเหรอเอา quest มาเอาว่าไงสวัสดีอีกครั้งนะโจ วันนี้เป็นวันที่สดใสใช่ไหมล่ะพูดอย่างกับแก๊งล็อกเก็ตวันที่สดใสรอเราอยู่อ้าวต้องการอะไรลอเรนซ์ฉันอยากให้นายไปเรียนเอ่อเขาเรียกว่าการแสดงด้วยบ้าเหรอฮะนี่บ้าไปแล้วไปคุยกับเธอสิไปหาซอรี่ที่โรงหนังนะครับไปเรียนรู้ไปดูหนังรู้ไปทำอะไรกันวะเนี่ยดูสิไปเฮ้ย เข้าโรงหนังแล้วมาแล้วอ๋อนี่ไงนี่ไง มามา ไปดูครับไปดูว่าซอรี่แสดงเป็นยังไงบ้าง ท่องเลยโดเรมีฟาซอลลาทีโด อ้าวลองสิโดเรมีฟาซอลลาทีโดไม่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 ต้องโด โด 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 โดโด โด โดเฮ้ยผมสอนการแสดงไม่ได้สอนร้องเพลงเออจะว่ายังไงดีอ่ะเออเราชอบความเหมือนเหมือนกันอ่ะนะดูสิดูที่ดูสคริปต์สิเออแล้วก็ยืนตรงจุดเลยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแสดงกันเลยเราต้องจดจำบทว่าอาหารเช้าหมอฟันหมู่บ้านสโตนวิลแบรี่โอเคพร้อมแล้วอ่านเรียบร้อยแล้วโอเคพร้อมพร้อมพร้อมโอเคเยี่ยม action เริ่มครับเริ่มแสดงแล้วครับ อ่าอะฮึมอะฮึมต้องการอะไรชาลส์ฉันไม่เชื่อเลยอ่ะ เออเออเป็นหมอฟันที่สโตนวิลเลจอ่ะเป็นการแสดงที่แบบรวดเร็วมากเพราะทั้งลูกทั้งครอบครัวรอผมอยู่ ยังไงก็ตามขอบคุณนะที่แสดงกับฉันนะเดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลังนะดีไม่ดีอันนี้ผมจะได้เป็นเมียน้อยไป <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเสร็จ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 ถ้าเกิดว่าอันแดงหนึ่งสีแดงไปก็จบเหตุนะครับ มาไปยังไงบ้าง เออมาเชคสเปียร์ชอบเชคสเปียร์แน่นอนขอบคุณมากเลยนะโอ้เป็น positive มากเลย perfect มากเลยตอนนี้อะไรวะได้แค่สามสิบเองบ้าเอ้ยบ้าเอ้ยบ้าเอ้ยแล้วพรุ่งนี้จะหาตังค์ยังไงวะเนี่ยเอาละเอาละเอาละตอนนี้เราต้องรีบเอาโซดาเข้าในตู้เย็นครับแล้วก็เอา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 ยาใส่เข้าตู้เย็นแล้วก็เดี๋ยวตอนกลางคืนเดี๋ยวเราจะออกมาล่าสัตว์กันดีกว่าเฮ้ยหมายถึงหมายถึงทำงานครับนี่ก็ขึ้น ของก็ต้องซื้อเครียดเลยเครียดเลยอะเรียบร้อยอ้ายทุกอย่างสีเขียวพ่อครับพ่อไปทำอะไรมาครับแกเคยถามตัวเองบ้างไหมว่าแกทำอะไรบ้างฮะวันๆเนี่ยฮะเดินไปเดินมาเมียก็เหมือนกันอะไรคะคุณพ่อแม่ครับพ่อเป็นอะไรไม่รู้ครับเป็นพ่อไงเครียดเลยเนี่ยเครียดเครียด ทำความสะอาดเสื้อผ้าก่อนใครไม่รู้เนี่ยทิ้งเสื้อผ้าไว้ละเกะละกะมากเลยเนี่ยเห็นไหม หมดยางหมดยาง bedtime is now ไปไปเล่านิทานให้ลูก ไปไปอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ลูกอยู่ พ่อรู้จักคำว่าสาวารุโดไหมพ่อโอ้โห วันนี้วันนี้เรื่องเรื่องอะไรครับกระครั้งหนึ่งมีหนอนด้วงมีหนอนตัวหนึ่งว่าไม่ชอบหนอนครับเออฟังฟังไปเถอะฟังฟังไปเถอะพอแล้ววันนี้พ่อเคลียร์ทั้งวันนะลูกเอ้ยพ่อไม่รู้ลูกไม่รู้หรอกว่าพ่อไปเจออะไรบ้างอ่ะคืนนี้ที่รักจะอยู่ที่นี่ไหมคะ <laughs> เอสโตสเมียไลน์วันนี้ผมต้องไปทำงานนะ <laughs> จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยๆให้เหมือนพี่เสื้อราตรีเอาละ เอาอันไหนดีส่งของไหมหรือ hitman ดี ถ้า hitman นี่เลวเลยเนี่ยเอาส่งของแล้วกันเผื่อข้างในเป็นแบบปลาอะไรอย่างเงี้ยนะส่งปลาอะไรอย่างเงี้ยนะนี่ทำไมไม่หลับไม่นอนกันนะทุกคนนะฮะ ฮะไม่เข้าบ้านไปหลับไปนอน ทำอะไรเนี่ยสวัสดีครับคุณตำรวจเอาโจทำอะไรเนี่ยโจ ผมมาส่งของครับส่งอะไรอ่ะถ้าถ้าเกิดว่าผมบอกผมคงต้องฆ่าคุณตำรวจนะครับ อ๋อ นี่เหรอนี่คือสินค้าเหรอ เรียบร้อยครับ ทำไมกล่องมันเล็กน่ารักจริงๆเลย จะไปส่งของให้ใครวะเนี่ย เอ้ย ส่งง่ายๆอย่างนี้เลย ไม่มีอุปสรรคอุปสรรคอะไรเลยเอ้ยงานมันง่ายขนาดนี้เหรอ โอ้เราต้องเราต้องแบบเสมอต้นเสมอปลายครับไม่เลวมากแล้วก็ไม่ดีมากครับ พอวันนี้ พอก่อน ไปละ งานง่ายง่ายเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยมาทำงานต่อแล้วกันครับไปนอนละ พรุ่งนี้ต้องจ่ายค่าหนี้แล้วก็ต้องไปทำงานหาเงินจะว่าไปแล้วเมียผมหายไปไหนวะเนี่ย หรือว่า สงสัยไปเล่นป๊อกเด้งวันนี้วันศุกร์ครับบรูซโทรมาบอกว่าวันนี้เดี๋ยวค่อยจ่ายก็ได้ไปกินข้าวกัน <laughs> มีจรรยาบรรณด้วยสุดยอดเอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีกับ Family Man เขาต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวเรามีนัดกินข้าวกับบรูซนะครับเดี๋ยวเราก็ไปทำงานชั่วกับงานดีปรับปนกันไปอันนี้ในเกมนะครับเราก็ต้องแยกแยะให้ออกนะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างข้างนี้นะครับแล้วเจอใหม่ครั้งต่อไปกับ Family Man ครับ
Fly to the top. Mm, nobody can push us down. Let's rise like an oak. We fear no ox or any soul.